สวัสดีครับสวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับเจชนาธิปลุ้นเป็นตำนานอาเซียนคนแรกนะครับแล้วก็สู่บัลลังก์แชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 ของทีมชาติไทยครับเจชนาธิปลุ้นเป็นตำนานอาเซียนคนแรกนะครับถ้าเกิดว่าได้แชมป์ในวันนี้ครับจะเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของเจชนาธิปในอาเซียนคัพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยชนะแล้วก็เจชนาธิปได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับก็จะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมสมัยที่ 3 ของเจชนาธิปอีกด้วยครับรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นนะครับคือเจชนาธิปในนัดนี้ครับยังมีโอกาสลุ้นดาวซันโวในเกมนี้ด้วยครับขณะตอนนี้คือมีอยู่ 4 ประตูครับเท่ากับธีรศิลป์แดงดาครับถ้าเกิดว่าเขาทำประตูในนัดนี้ได้ก็ขึ้นนำเป็นดาวซันโวสูงสุดนะครับของ เอเอฟเอฟซูซูกิคัพครั้งนี้นะครับอีกก้าวเดียวสู่บัลลังก์แชมป์อาเซียนครับสมัยที่ 6 ไทยทำสถิติชนะคู่แข่งในรอบชิงขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ซูซูกิคัพ 2020 ชัยชนะนัดที่ผ่านมาทำให้ทีมชาติไทยชิงความได้เปรียบในการคว้าแชมป์มากๆครับแต่ยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่รอคอยอยู่ทีมชาติไทยยังฉลองไม่ได้ต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบเสียก่อนและต้องเดินหน้าทำงานให้หนักขึ้นเพื่อเป้าหมายในนัดสุดท้ายให้ได้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือช้างศึกเผยจุดเด่นของทีมชาติไทยชุดนี้ก็คือการที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะลงไปได้ทุกคนความสามารถเขาเสมอกันไม่ว่าตัวจริงตัวสำรองทดแทนกันได้เช่นเกมนัดที่ถล่มสิงคโปร์ในรอบแบ่งกลุ่มไทยได้ rotation ตัวจริงทุกตำแหน่งเช่นกันกับเกมนัดชิงกับอินโดนีเซียที่ rotation ตัวจริง 6 ตำแหน่งจากเกมที่ผ่านมาแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาแต่กลับเป็นข้อดีนะครับที่สามารถเล่นทดแทนกันได้ที่ทำให้ทัพช้างศึกจะลงเล่นด้วยความฟิตเต็มถังและก็กระหายในชัยชนะเพราะว่ามีการแข่งขันในทีมกันสูงทำให้ทุกคนพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ดีในระดับสูงสุดจากสถิติในซูซูกิคัพไทยเข้าชิงรายการนี้ 9 สมัยและคว้าแชมป์ได้ 5 ครั้งนะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ส่วนอินโดนีเซียคือทีมเดียวที่ยังไม่เคยสัมผัสถ้วยแชมป์รายการนี้เลยสักครั้งแม้เข้าชิงถึง 5 สมัยนะครับแต่ก็พ่ายแพ้ทุกครั้งครับแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะอินโดนีเซียก็มีทีเด็ดในจังหวะสวนกลับที่นักเตะพร้อมวิ่งสู้ฟัดและจบสกอร์ให้ได้อินโดนีเซียเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับบทขยี้จนถึงนาทีสุดท้ายจริงๆครับเป็นทีมที่สู้ทุกคนนะครับสำหรับอินโดนีเซีย และดูจากบทสัมภาษณ์ของมาโน่ โพลกิ้งเชื่อว่าเขาจะส่งนักเตะที่ดีที่สุดเต็มอัตราศึกในเกมนัดนี้ครับเพื่อปิดท้ายปิดจ็อบให้สวยงามที่สุดไม่ว่าจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรชนาธิปสงกระสินและก็ธีรศิลป์แดงดาเพื่อกดคู่แข่งให้อยู่หมัดด้วยชัยชนะและเพื่อความไม่ประมาทอย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันนี้ 19:30 น.ครับทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับหวังว่าจบเกมทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายก้าวขึ้นโพเดียมนะครับรับถ้วยรางวัลกลับประเทศไทยในฐานะแชมป์อาเซียนได้อย่างภาคภูมิใจสุดท้ายนี้ก็ไปชมบรรยากาศการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยครับก่อนเจออินโดนีเซียนะครับมาดามแป้งจะเป็นคนพาไปทำความรู้จักแต่ละคนนะครับแล้วก็ให้นักเตะทุกคนฝากอะไรเป็นกำลังใจให้แฟนบอลชาวไทยได้ชื่นใจนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับขอบคุณมากครับ
มาดูวงนี้นะคะ พี่แชมป์ น้องเจนนะคะ น้องเช็ค
มาแล้ว
สอง
สอง
โอ้ช่วย
ช่วยนะช่วยนะ
Say hi
Hi.
เพจมาดามแป้ง
อะไรนะ
เพจมาดามแป้ง
เพชรมาดามแป้ง
Yes.
Hi.
Hi.
One more step นะ One more step and then we have the trophy back home where should always be.
มาโน
Wow.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
2,300 คนค่ะ คุณแป้งคะ
วันนี้เราเปลี่ยนค่ะสวัสดีค่ะจากสนามซ้อมนะคะที่สิงคโปร์นะคะกับมาโน่นะคะ
One more step.
ค่ะ ให้กำลังใจพวกเรานะคะตอนนี้อยู่ในบรรยากาศการซ้อมนะคะ วันนี้แต่งตัวเปลี่ยนสไตล์นะคะ
2,500 คนค่ะ คุณแป้งทักทาย 2,500 คนหน่อยค่ะ
กับสวัสดีนะคะแฟนนะคะในเพจมาดามแป้งนะคะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะคือเราไม่ได้ไปไหนกันเลยนะคะนอกจากอยู่โรงแรมเมอร์เคียวกับว่าสนามซ้อมนะคะ
Very good.
มาโน you must bring the Thailand to be a champion เป็นกำลังใจให้นะคะเล่นยากนะคะพรุ่งนี้
ครับ
ป้าผายไปไหนหน่อยฮะ
โอเคคุณแป้งพาไปดูน้องๆนักกีฬาเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงแรกของการวอร์มนะคะ วันนี้แต่งตัวแปลกนะคะ
แต่งตัวแปลกค่ะวันนี้จะคุยกับใครล่ะคะ เด็กเขาดอกบอลอยู่นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวคุยกับใครดีล่ะ
น้องกันน้องกันน้องกัน
กันอบิด This is a live from Thailand อาการธนวัฒน์นะคะ my extra son นะคะ อันเนี้ย another extra brother นะฟิลิป
สวัสดีครับ
ชนะนะพรุ่งนี้
ชนะ
3,000 คนฟิลิป say hi.
3,000 คน อ่ะ คริสซองโด very handsome นะ ชนะนะพรุ่งนี้ Make the confidence to the Thailand
โหชนะเลยดูแล้ว
กวินฮะไลฟ์อยู่ฮะเข้ามาสวัสดีเนี่ยเอามา
โอ๊ย แฟนๆก็จะกรี๊ดพี่ตองเลยสิคะ
พี่ตองค่ะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อตองกันด้วยนะคะก็ตอนได้กลับมานะคะค่ะสวัสดีนะตอนนี้คนดูอยู่หลายจะหมื่นคนแล้วจะล้านแล้วนะ
ขอบคุณครับ เป็นล้าน
3,500 คนค่ะ
คะ 3,000 แล้วนะเพิ่งขยับไลฟ์มา นี่โค้ชประตูนะคะหล่อมากนะเนี่ยค่ะ
เมื่อกี้
เจอใครดีฮะไปเรื่อยๆค่ะเอากลับมาทางด้านนี้ก็ได้ค่ะ ไลฟ์นะคะ
แก๊ง
เบอร์28นี่ปกเกล้านันนะคะกำลังไลฟ์อยู่ค่ะคนดูเป็นล้านแล้วนะปก
เอ้า
หันมาสิไม่ได้นี่คนก็ผิดสุภชัยใจเด็ดนะยิ้ม
3,700 คนค่ะ
ธีรศิลป์นะคะเบอร์10นะคะ
พี่มุ้ย
ยิงนะเธอ
พี่มุ้ย พี่มุ้ยค่ะ
เดี๋ยวเขา
พี่โปกค่ะ
นี่สุภชัยเนี่ยหน้าตาดีนะ ศูนย์หน้า
ฝากอะไรถึงแฟนๆหรือแฟนตัวเองก็ได้อะ
ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยไหมคะ ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยคะอามพูดเลยลูก
ครับ ครับก็ขอให้แฟนบอลเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับแล้วพรุ่งนี้ เกมแรกต้องเป็นของเราครับ แล้วก็เกมที่สองก็ต้องเป็นแชมป์ครับ
พูดเพราะมากเด็ดจริงๆอ่ะ
เอาเขานามสกุลใจเด็ดไง
ใจเด็ดสุภชัยใจเด็ดค่ะต่อไปเลยวรชิตยิม
เด็ด
แฟนบอลชาวไทยกำลังถามถึงว่าพรุ่งนี้ จะชนะไหม
ชนะแน่นอนครับ
แน่นอนนะ
ครับ
ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลนิดนึงสิ
ก็ ชนะแน่นอนครับพรุ่งนี้ชนะ ง่ายกว่าแมตช์ที่แล้วแน่นอนครับ
Are you sure?
ชัวร์ครับ
มีคนบอกให้น้องยิมลืมตาหน่อย
ยิมลืมตาหน่อยเขาบอกว่าทำไมหลับตา
ใช่ถ่ายยิมเขาเล่น
พี่
ธีรศิลป์แดงดาพี่มุ้ยของเรานะคะ
มุ้ย
ตอนนี้ก็ทำลายสถิติในซูซูกิครับคนลังไลฟ์คนดูเป็นล้านนะ
คนดู
ฝากอะไรถึงแฟนบอลจริงอ่ะ
พี่มุ้ย 5,000 คนแล้วค่ะ
ใจเย็นนะพูดอย่าเพิ่งดอกบอลนะ
ขาดไป900,000 กว่า ครบล้าน
แซวเก่งนะ จริงๆดูเป็นคนเงียบๆแต่ว่าเขา
ดูเป็นคนเงียบๆแต่พูดนิดนึงพูดกับแฟนบอลคนไทยหน่อย
ครับผม ก็
นะคะ
อีกสองนัดอะไรเงี้ยทุกคนที่นี่ก็พยายาม ทำอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่า จะได้รับกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ก็พวกเราอีกสองนัดเราก็ จะทำอย่างเต็มที่ครับ เราก็จะเอาแชมป์กลับไป ที่ประเทศไทย
โอ้นะคะ ค่อยเป็นของขวัญปีใหม่นะคะค่ะ
ครับผม
ธีรศิลป์แดงดานะคะศูนย์หน้าที่เด่นที่สุดในอาเซียน ฮะ ปกเกล้าอนันต์ทักทายแฟนบอลหน่อยสิคะ
ครับก็สวัสดีแฟนบอลทุกคนครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจครับผมพรุ่งนี้ก็ร่วมเชียร์ร่วมใจกันเชียร์ครับพวกเราก็จะทำให้ผลงานออกมา
พี่ปุกมีซ้อมท่าดีใจไว้แล้วเหรอคะ
ไหนเนี่ยถ้าดีใจ
ท่าดีใจทำไงฮะยิมท่าดีใจทำไง
ถ้ามันต้องออกมาตามธรรมชาตินะคะพี่โป่ง
มีอยู่ในใจเดี๋ยวผมยิงปุ๊บเดี๋ยวผมทำให้ดู
ไม่อยู่ในใจแล้วโอเค
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำให้ดูครับ
พี่ไปอีกนิดเดียวนะคะเขาจะต้องเดินไม่ถึงเจชนาธิปเลยเดินไปสักนิดนึงดีไหมฮะ เอาไปแม่ทักทายกองหลังก่อนนะคะ เซนเตอร์แบ็กนะคะ
ต้องปล่อยมือ
อุ้ยตายขอโทษค่ะ เซนเตอร์แบ็กเดี๋ยวทอมเบียร์กับเอเลียนนะคะ ความหล่อไม่ต้องพูดนะดิฉันก็ต้องเชียร์เด็กท่าเรือนิดนึงนะคะเรื่องความหล่อแต่ว่าฝีมือนี่ก็ต้องทำ ทอมเบียร์เอเลียส this is a live from Thailand
สวัสดีครับ
ต้องเล่นให้ชนะนะ
ครับผม
แน่ใจ
ชนะ
นะ
Say something for Thai for
ขอให้กำลังใจของทีมเราครับ
ให้กำลังใจนะคะนี่นะคะ
เราชนะ
โอเค สู้
ครับ สู้ๆครับ
น่ารัก
ๆ ไปต่อค่ะ
เราเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะคะ
นะคะ
คน
มีคนมาดูบ้างไหมคะ
6,000 คนคุณแม่
6,000แล้วเหรอคะเหรอคะคุณตีเอ้าอันนี้นะคะ
6,000 คน
อันนี้มาดามตีนะคะ เป็นเงาของดิฉันนะคะเอ้ามาดามตีคะเราพาไปที่
สวัสดีค่ะ
เราพาไป
สวัสดี
เลยลูก
อันนี้เหมือนเป็นเปิดพิธีกรรับเชิญอะไรเงี้ยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สิงคโปร์
ค่ะ
bubble นะคะ
อยู่ในค่ายจนใกล้ข้างเลยค่ะ
ตรวจจนจมูกบานหมดแล้วค่ะ
ไปตีพาไปพบเจชนาธิปนิดนึงนะคะ
เชิญทางนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง relax หน่อยนะคะมาดามอยู่หลายวันแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ
ใครชอบมาดามออกกำลังกายวิดพื้นกดไลค์เข้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำอีก
ตีเขาจะเป็นมาเขาจะพิธีกรคู่
ดูชุดค่ะดู
ชุดจะเก็บก่อนนะคะไม่ได้ใส่
อย่าว่ากันนะคะ ให้มาดามเขาแต่งสวยบ้าง
ไลฟ์จากประเทศไทยค่ะ
ชนาธิปเจชนาธิปค่ะ เจชนาธิปสงกสิน
นะคะสงกสิน
ตอนนี้โสดแล้วนะคะ
แจ้งเกิดเต็มตัวเลยค่ะพรุ่งนี้จะเกิดไม่เกิดก็รู้กันนะคะเจให้ความมั่นใจกับแฟนบอลชาวไทยนะคะ
ชนะแน่นอนที่ชนาธิปคุยอยู่เขาจะว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชนาธิปสงกระสินดังมาก
สาวๆคนไทยเม้นมานะคะชนาธิปบอกตรงๆว่าชนาธิปชอบคนไทยเท่านั้น
ชนาธิปชอบไทยพรุ่งนี้เชียร์ใครชอบชนาธิปเชียร์ไทยแลนด์
ใช่
ไม่ฝากอะไรหน่อยเหรอคะชนาธิปเขาดูเป็นล้านเลยนะคะตอนนี้
ชนะแน่นอนครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
นั่นไง
ไทยแลนด์สู้ๆมีแต่คนให้กำลัง7,000 7,000ขึ้นไปแล้วค่ะ
7,000ยังไม่หมื่นเลยเหรอคะกฤษดากาแมนท่านและ
ว้ายคุณแป้งอย่างนี้นี่คุณแป้งถ่ายรูปลงกับและทีไรเนี่ยคนเขาขนลุกทุกที
ฝากความหวังถึงแฟนบอลชาวไทยแล้วชื่อปิดไลฟ์แล้วเขาไม่ห้ามไลฟ์เหรอนี่
ครับก็เราก็จะทำกันให้เต็มที่ครับแล้วก็จะคว้าแชมป์ให้ฝากคนไทยครับ
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ได้นั่นแหละ
ครับ
ต้องแล้ว
คนไทยไม่ยอมนะ
ครับต้อง
ไปอีกสักสองหน่อย
ไปกำลังไปอยู่ฉันก็มีเท้าเดินอยู่แค่นี้นะใจเย็นๆค่ะ อดิศักดิ์ ก๊อฟจ๋า ฝากไลฟ์หน่อยจะประชาชนชาวไทยเป็นล้านเลยค่ะ
ครับฝากให้กำลังใจ
อดิศักดิ์นะคะไกรสอนนะคะค่ะกอล์ฟนะคะ
ครับผม
ลงเป็นยิงแน่นะคะพรุ่งนี้นะคะ ยิงชวนนะเธอ
ครับฝากเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะธีรทรฮะ ธีรทรอย่าเพิ่งค่ะ คนร้ายอยู่ตังเลย ธีร อันนี้นะคะสารัตนะคะที่เขาบอกว่าปิดทองหลังพระก็ไม่รู้พระที่ไหนก็ปิด
พระที่ไหน
ธีรทรฮะ ได้ใบเหลืองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววัน อุ้มฮะ คือแบบพรุ่งนี้ถ้าเราชนะเยอะนะคะวันมกราที่ 1อุ้มเล่นคนเดียวเลยค่ะ